วิดีโอนี้นะครับก็จะมา ดูวิธีการติดตั้งตัว GPU card นะครับของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็อันนี้ผมอยู่ในตัวเซิร์ฟเวอร์ Ubuntu นะครับ ก็เป็น เซิร์ฟเวอร์ Ubuntu ที่เพิ่ง install เสร็จนะครับ ก็ <coughs> ถ้าดูตัว การ์ดนะครับ เราดูนะครับก็คือเครื่องนี้จะมี NVIDIA นะครับเป็น GH 100 การ์ดอยู่นะครับผมก็ เป็น NVIDIA GH 100 80 กิกนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยถ้าเราใช้ command NVIDIA นะครับ SMI เนี่ย มันจะไม่เจอนะ command ไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ติดตั้งอะไรเลยใช่ไหมครับเราก็เพิ่งจะ install ได้แบบหมาดนะครับผม ก็เบื้องต้นนะครับก็คือเราจะ install ตัว driver ของตัว NVIDIA card นะครับแล้วก็ จะลองรันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็อันดับแรกครับเราก็ทำการ add repository ของตัว graphic card นะครับ ปึ๊บก็รันไปนะครับ enter นะครับ ก็มันก็จะทำการ install driver เรียบร้อย add ตัว repository เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ install driver นะครับผม ใช้คำสั่ง apt install ubuntu dash drivers dash common นะครับ yes นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยก็จะใช้คำสั่ง ubuntu dash driver devices นะครับ ก็นี้ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับในการที่จะติดตั้งตัว driver นะครับ โอเค ตัวนี้มันจะ list driver มาให้เราเห็นนะครับว่าตัว driver ที่เราสามารถติดตั้งได้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าโมเดลจะเป็น GH 100 ตัวที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผม คราวนี้เราก็จะมีตัว driver เนี่ยหลายเวอร์ชันเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง 570 570 Open ต่างๆนานานะครับ ก็ ผมจะเลือกตัวที่เป็น recommend ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัว NVIDIA ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ copy มานะครับ ก็ทำการ install นะครับ ก็คือ apt install นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไปเลยนะครับ ก็มันก็จะทำการดาวน์โหลดและ install ตัว driver ของตัว GPU นะครับ ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ install ตัว driver ของตัว NVIDIA เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาใช้ command ดูนะครับ NVIDIA นะครับ SMI นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ตัว OS เนี่ยก็เห็นแล้วนะครับว่าเราใช้การ์ดอะไร เรามีการ์ดอะไรอยู่นะครับผม นะครับผมก็ ครับก่อนที่เราจะใช้งานตัว กราฟิกการ์ดได้ก็ต้องทำการ install driver ก่อนนะครับนี่คือวิธีการ install นะครับผม ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับ ท่านที่กำลังศึกษาหรือว่าท่านที่กำลัง install ตัว AI อยู่นะครับ ก็ลองใช้งานกันดูครับ